ที่พอเป็นคาปูชิโน่ร้อนก็จะต้องมีฟองนมเนาะเน่ก็เตรียมนมสดมาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทนมมาค่ะ ใส่ลงมาที่ pitcher ค่ะ แล้วก็นี่นะคะนี่ใส่ไปประมาณครึ่ง pitcher ก็ตั้งเตาได้เลยค่ะ แล้วเราจะต้องมีตัวเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ในการที่แบบว่าช่วยวัดอุณหภูมิ เราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า องศา ใส่กาแฟเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็ใส่น้ำร้อนมาที่ เอช ทู โอ อุปกรณ์ที่เราต้องมีเพิ่มก็คือ หนึ่ง ถ้าคนที่ใช้เตาไฟฟ้าก็อาจจะต้องมีเตาไฟฟ้าเพิ่มอีกใบหนึ่ง มีเทอร์โมมิเตอร์สำหรับวัดความร้อนของนมนะคะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตเทกาแฟนะคะ ลงแก้วก่อนค่ะ ในระหว่างที่เรารอฟองนม เทลงแก้วก่อนนะคะ ตอนนี้นมของเรานะคะ อุณหภูมิได้แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ปิดปิดความร้อนก่อนนะคะ อ่ะเราก็จะมาปั่นฟองนมกัน ใส่นมร้อนลงไปครึ่งแก้วค่ะ แล้วก็ฟองนมอีกครึ่งแก้วนะคะอ่านี่ก็ใส่เลย